โตโน่ถึงกับงง จู่ๆก้อยร้องไห้กลางรายการ รู้สาเหตุแล้วบีบมือแน่นๆ เป็นอีกหนึ่งนักร้องพระเอกสุดฮอตขวัญใจสาวๆ โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ ล่าสุดนั้นโตโน่เป็นแขกรับเชิญรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้า ดำเนินรายการโดยก้อยนัตตี้ดรีม มีบางช่วงนั้นคำพูดของหนุ่มโตโน่ทำก้อยถึงกับน้ำตาคลอ พี่โตโน่มีโมเมนต์ขี้หึงขี้หวงแบบนี้บ้างไหม โตโน่บอกว่าไม่เลย ก้อยถามว่าเพราะว่าเราผ่านชีวิตมา เราเลยเปลี่ยนหรือว่าพื้นฐานเราไม่เป็นอยู่แล้ว โตโน่บอกว่านิชาเป็นสิ่งดีงาม ไม่รู้จะหาคำไหนมาบอก ก้อยเข้าใจไหม ต่อให้วันหนึ่งเขาชอบคนอื่น เราก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ต้องดีกับชีวิตของเขา เราก็เลยไม่ได้ไปคิดถึงตรงนั้น เราอยากให้เขามีความสุขจริงๆ เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ดูแลทั้งบ้านตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ก้อยบอกว่าพี่ช่วงนี้หนูเซนซิทีฟเรื่องตัวเอง ช่วงนี้ก้อยอารมณ์สวิง เล่าให้พี่โตโน่ฟัง แต่ว่าก้อยจะไม่บอกทุกคน ก้อยจะบอกพี่โน่แค่นั้น ให้พี่โน่เยียวยาอยู่ ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าสาวก้อยนั้นเป็นอะไร แต่ขอส่งกำลังใจให้นะคะ